เอ้า เขาว่าบอกอาสงหมอดูมันอยู่นี่เด้ มันไปไสล่ะคือบ่เห็นคนจากคน ฮะ บ้ามันมาเฮ็ดให้ครอบครัวแตกแยกฮะ กูสินำหามันจนพอละมื้อนี้มันอยู่ไสล่ะ ฮะคือว่ามันอยู่นี่อาสงมันอยู่นี่ กูสินำหามันให้มันพอละมื้อนี้กูบ่ไปไสดอก ให้มันรู้ว่ากูเป็นผู้ใดเนี่ยมันจะคอมาเฮ็ดจังซี่ มันไปไสล่ะมีคนอยู่บ่ ฮะ มีคนอยู่บ่ อยู่ไสล่ะเฮ้ยมีคนอยู่บ่ เอ้า
เอ้ายายนี่จะมาหยัง
เฮ้ย สิมาหยังคนนำหาคนเนี่ย ฮะ
เจ้านำหาผู้ใด
บอกหมอดู
มันบ่มีดอกหมอดูอ่ะ
เจ้าสิคิดว่าข่อยมาหยังซั่น
เจ้าบ่คือหายปังๆแต่เด้อเนี่ย
บ่ให้จังได้บอกหมอดูมันเอาผัวข่อยหนีแหม ข่อยนำหามันมื้อนี้มันไปไสบุนี่
บ่มีดอกข่อยอยู่นี่มาหลาย
เจ้าเห็นคนผ่านมาบ่
ปีแล้ว บ่เห็นเลยบ่เห็นผู้ใดอยู่เลย
เจ้าอยู่ผู้เดียวติ
เออข่อยอยู่ผู้เดียว
โอ้ยมันเป็นไห้บอกว่าอุ้ยข่อยศูนย์แหม บ่อยข่อยศูนย์จังไดมันน่ะบอกว่าข่อยเป็นมีไฟอยู่หม่องหันมันข่อยไปขาจนเบิดแล้ว เนี่ยมันก็ยังไงผัวข่อยยังหนีไปอีกอ่ะ โอ้ยมันว่าเป็นบอกน้ำมาบุกหมอดูนี่ล่ะมันอยู่แถวนี่ล่ะ บอก
จะว่าหาหมอดูวันเถอะ
ข่อยสินำหามันมือเนี่ยหมอดูเนี่ย
เอา เอามานั่งก่อนย่ายังค่อยคุยกันมานั่งลงก่อน
บ่นางดอกข่อยศูนย์ข่อยบ่นางดอก
นั่งก่อนได้ไปหยัง
ข่อยสินางเฮ็ดหยัง ข่อยนำหามันเจ้าเห็นบ่เห็นแท้นะเจ้าอยู่นี่
ข่อยบ่เห็นดอกข่อยอยู่นี่หลายปีแล้วบ่เห็นจักเที่ย
พาดเจ้าเบิ่งบ่เจ้าบ่ค่อยอีกข่อยบ่เคยพ้อเคยเห็นหมอดูอีหยังมาถ่วงจังซี่มันเฮ็ดให้หมอครอบครัวเขาแตกแยกมื้อนี้ข่อยบ่แล้วเด้อมื้อนี้ข่อยนำหาจนเห็นละมื้อนี้ เจ้าอยู่มาโดนไป
โอ้ยข่อยก็อยู่มาแต่โดนแล้วเด้บ่เห็นจักเทื่อ
จักปีแล้ว
สี่ห้าปีแล้วบ่เห็น
ป๊าดเขาว่ามันมาอยู่ไวๆนี่เด้
ฮะ
เขาว่าบอกหมอดูมันอยู่นี่เด้
อยู่ไว้ก็คือยังบ่เห็นมีข่อยอยู่นี่ตั้ง
เจ้าบ่เห็นคนผ่านไปผ่านมา
บ่บ่บ่ข่อยบ่เห็นเลย
มัน ตั้งสำนักงานอยู่นี่ล่ะเขาว่าหมอดูมันตั้งสำนักงานอยู่นี่ล่ะ
โอ้ยข่อยสิไปหาไสเนาะข่อยคือบ่
เอาเจ้าหมุนหลังมันก็ดู ว่าแม่นแม่นเจ้าติ ฮะเจ้าว่าเจ้าอยู่ผู้เดียวว่าแม่นเจ้าติ เจ้าอยู่นี่แหมเจ้าเฝ้าอยู่นี่คันว่าบ่เห็น เจ้าเฮ็ดงานหยังทำงานหยังเจ้าคือสิมาอยู่นี่
ข่อยอยู่รักษาแถวนี้บ่ได้เฮ็ดอีหยังน่ะล่ะแต่ว่าข่อยบ่ได้
แม่นบ่
ข่อยก็ ข่อยก็อยู่เฝ้ามาหลายปีแล้วเด้ล่ะข่อยบ่ได้เฮ็ดอีหยังให้ผู้ใดเด้ล่ะ
เจ้าเห็นมันมันจับเจ้าจับไปข่อยเนี่ยเด้อ ข่อยสิมานำคอมันเนี่ย
เออเดี๋ยวข่อยสิจับไว้ให้ดอกคันข่อยเห็นน่ะนะ
ป๊าดมันเฮ็ดให้ครอบครัวข่อยแตกแยก เจ้ารู้จักบ่
เจ้าสิมาอีกมื้อใดเดี๋ยวข่อยสิจับไว้ท่ากันข่อยเห็นน่ะ
ข่อยสิมาซุมื้อล่ะข่อยมานำหามันข่อยสิมาซุมื้อล่ะ
โอ้ยสิไปนำหาจับใส่เนาะมันสิมาบ่เนาะ
แถวเนี่ยข่อยสิ ผู้ใดเจ้าข่อยเห็นเจ้าเห็นน่ะข่อยสิให้รางวัลเจ้าพุ่นล่ะ
มันคือข่อยติเจ้าคือว่าให้ข่อย
บ่คือดอกแต่ว่าเจ้าว่าเฝ้าอยู่นี่เจ้าบ่เห็นได้จังไดซั่นดอกว่า
ข่อยเห็นเจ้าสงสัยข่อยเนาะ
บ่ข่อยว่าเจ้าอยู่นี่เจ้าคือสิบ่เห็น
บ่เห็นแล้วข่อย
ข่อยเลยสงสัยเจ้าซั่นเด้เดียวเนี่ย
ลางเทื่อข่อยก็นอนหลับนำหมู่นี่เนาะข่อยก็สิไปเห็น
นอนหลับคนมาดูดวงเจ้าก็น่าสิเห็นนะ
เอา